สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ต้มแซ่บขาหมูพี่น้อง โอ้ย ได้ขากีบมานี่อันนึงครับผม แล้วก็ขาโต้ย น่าจะเป็นขาหน้าครับผม ขาหมูต้มแซ่บมาแบบเครื่องแบบถึงๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีฮอดบักพริก ทอดบักพริกใส่พร้อม โอ้ ได้การพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อมกับข้าวสวยอยู่พี้พี่น้อง คักๆ เลย เมนูมักผู้ใดก็มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม พุ้นน่ะ บ่าวแม็กสิโชว์ให้เบิ่ง โอ้ย ความใหญ่พี่น้อง สิครับผม เบิ่งควันติล่ะพี่น้อง <laughs> เอา ลองกัดเลยพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆ เลย แซ่บพี่น้องเอ้ย เปื่อยกำลังพอดีกินครับ ใส่ข้าวก่อน มันสิเป็นซัง ขาใหญ่ๆ ต้มมาแบบฮ้อนๆ แป๊บนึงนะ สะใจพี่น้อง แบบนี้เลยต้องครับ บ่าวแม็กสิตัดเนื้อให้เบิ่ง บ่ได้เปื่อยปานใดพี่น้อง แต่กำลังพอดีกินครับผมนี่ คักๆ เลยครับผม โอ้ ทางนี้แบบร่อนกระดูกเลยพี่น้อง เนื้อบักอย่างหลายครับผม โอ้ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่ครับ ตอนละคำ คำละตอน ชิ้นใหญ่ๆ ขาหมูคากิ สะใจครับ เนี่ย ใส่บักพริกพร้อม สุดยอดพี่น้อง แบบมีหนังพร้อม ชิ้นใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ มาครับ มาครับพี่น้อง โอ้ แซ่บหลายครับพี่น้อง ต้องกินแบบสะใจจังซี่ล่ะ นี่ครับ โอ้โห เด็ดครับ ต้มแซ่บ โอ้ ม้วนผักใส่พี่น้อง จั่งแซ่บ เนื้อยังหลายขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ขาบ่แม่นน้อยๆ เนาะครับ ขาบักใหญ่เลย โอ้ อันนี้เอาแบบจั่งซี้เลยพี่น้อง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ชิ้นนี่ เด็ดครับ เป็นกระดูกพี่น้องเนาะ โอ้ มีแฮง แซ่บหลายพี่น้อง เมนูนี่ ต้มแซ่บ ต้มยำ ต้มแซ่บก็ว่ากันได้ คันว่ากันได้บ่พี่น้องเนาะ ต้มแซ่บขาหมู มาแบบจานใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ เลย เอ้า บ่าวแม็กขออนุญาตไปแทะต่อกันครับผม มีแต่กระดูกแล้ว เอ้า อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนได้เงินแสนพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กลาไปก่อน สวัสดีครับ